มึงทำอะไรอ่ะ ไอ้พามนอนอยู่เนี่ย ไม่เกรงใจเพื่อนบ้างเลยไงวะ
อาภาคยอมตายได้เพื่อปกป้องครอบครัว เขายอมทำทุกอย่าง พยายามทุกอย่างเพื่อที่จะได้บอกรักอาออนอีก เสียงนั้นไม่มีทางเป็นอาภาคตัวจริงได้ครับ
ฉันรู้ ภาคเป็นคนกล้าหาญ เขาไม่วันบอกเลิกเธอด้วยวิธีแบบนี้หรอก
และทั้งที่รู้ว่าเป็นตัวปลอมยังจะไปอีกเหรอ
ก็ฉันอยากรู้ความจริงอะ
แต่มันอันตราย อาภาคเขาคงไม่อยากให้อาออนไปหรอก เขาอยากให้อาออนอยู่ในที่ที่ปลอดภัย และเมื่อถึงเวลา เขาจะกลับมา
เธอจะมารู้ดีกว่าฉันได้ไงเธอไม่เคยเจอภาคด้วยซ้ำ
อาภาคอยู่กับผมตลอด ผมรู้ดี ว่าเขารักและห่วงอาออนขนาดไหน ผมรู้ดีว่าเขาทรมานแค่ไหนที่ไม่ได้อยู่ใกล้อาออน
โกหก เธอจะมารู้ได้ไง
ผมจะโกหกได้ไงก็ผมคือ
จะบอกความจริงไม่ได้
ยังไงผมก็จะบอกเขาอยู่ดี
ถ้าคุณบอก ร่างของทิ้งชงก็ต้องดับสลายตอนนี้ คุณต้องตายทันที
ผมคือภาค ภาคตายไปแล้ว แล้วเขามาเกิดใหม่เป็นผม
สิ่งที่เธอก็รู้ แต่เธอไม่ได้ยินมาตั้งนาน คำในใจของฉัน ที่รอจะบอกเธออีกสักที ฉันใช้เวลา
จำผมได้ไหม
ใช้ทุกสิ่งที่คนอย่างฉันมีเพื่อมาอยู่ตรงนี้ เพื่อจะได้บอกเธอแค่เพียงหลับตาเธอคงได้ยินฉันบอกว่ารัก แค่เพียงกอดกันเธอคงได้ยินฉันบอกว่าฉันไม่ต้องการเสียเธอไป
มึงทำอะไรอ่ะ นี่พามนอนอยู่เนี่ย ไม่เกรงใจเพื่อนบ้างเลยไงวะ ปัญหาของออนก็มากพออยู่แล้ว ยังไม่หยุดก่อเรื่องอีก ออกไปไป แล้วอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะ ไป
เพียงหลับตาเธอคงได้ยินฉันบอกว่ารัก แค่เพียงกอดกันเธอคงได้ยินฉันบอกว่าฉัน ไม่ต้องการเสียเธอไป แค่เพียงจับมือคงสื่อความคิดถึงให้เธอ